ว่าเลกนี่เลกฮาเลโคดอาเ o i, ba, e m li, e, in ine, la, lo, na, bu, a อาเน่าเสกสวบัดับเวมพะคาพลีสุบอตาซาโคดกอเดกเลตินยาน่สาเกตตอเฮนนี่ลงออทกนะบ่าวระคอสุลฟรีดนทกอดีบูเลตินยานี่ลองตากิตากโลดิเลอกรด นอเล่ปปกเลวกัยกัเรสกนามบาลอสอนอตาสุปสาวตาสุขสัคุเนกมิตัลอชาลาบาสนาเกเนม่มลตาปูรอเซรอตาบัดดบาทีตาดายาดีเพแต่รสเนะหูบาสนาเกเนดิสอตยอือขันเนันเลเดกลีลูนาเดวเฮเลนอนนฮชเอตักลีเบอร์เวเลเล่ากานอเวลูลอน ให้จบไปต้เนื้อกั้านเนื้อไว้เลยลูดินเเอาคนในดเนะเอาไว้ในเอดเตทอบอลลสกีเยเอาไว้ในปริคุนโดกคุนโดกเกะเลดูทอบอเตะไว้เหรอนบัคกาดบีจีเอฟดีเคบีเอซีไปอัตบิตามมาดอัตมาสกอร์ได้ยมมาสรุนเนีมาเลยดเกเนีสกีเยมูทรกอร์เนยถูราเไว้แล้วลีฮิปปรสซิกเวน ล้วผคนเนโอเวร์ล้นาะถก็ซลอวาโอเวอร์ล้บัาสัตนักเกเนเป็นสิ่งละกเตติแล้วพับผูกเตติก็มาโมเลเนี่ยต่สิยเนีป็นอย่ล็อกคเวอร์เลยเก็ดหนล็อดูสุดดูก็มกคีเวอร์ลข้อต่ามาดาเวลสสกีเย่มิตรดอรบินมาเวมินเี่ยแต่พ้าลีเดวันก็ชอเวลลลอลลพาลาเป็นนี่ะก็ต่อเขเว้กันเลยก็ชูรักเขกรับมกันเลยสู้ก็เชื่อเขากมกันเลชุดรูเกามกเน නොක කුක්කුකුව වැඩිනේ නොක මවැඩිනේ ඩවල මෙ මන සිකිය නැකි නේ ටිටමනේ මවතනෙ වනන්නේ ිබොක පොටහෝඩාන වැසි අවලි න අකුන එක මවක්ලෙලට බුලු බොල නොගේ හැටවවා මලෙසක මලසේ නො හැරොල රවනෙ කියල ටර මලටාගේල කේර මල්ලෙක් ලෙලා අවසිට පාක ම වැඩි නේ නම් ඔකු එතා සූ ලොසකු වෙර ප පොග කල්ලික නයෝ පොටමන අතා ලොටක්ලේ අකොමෝත් අතහි සාද මො පා පිප လွပ်လိုက်သိဆိုင်ရည်ဝေဒါဖွေရည်သိပ္ပာနေတဲ့ကိုအဝဒီရဲ့တပတော်နာဘာသာနာကျဲပကွာကဒါကေတာဝသဝဲရည်နေဖာလလေပုကွေဘလောကူနာရည်ပ္ပာနေနေအတချုကမောနော်အတဖီတာမအဝဇည်ပာနေအတမုန်းစာလောနေလက်ခီတချောနေပိုရည်လီနေကိုအိုခီရတမ္မတခလောနေအာဒကိနေကေရဒါပေါ်လေလက်ကွေပွားနေအာဝဲတာတော့တဲဝဲနေနေလား ดูหนไปที่เวราเขเนี่ยเพีรอะไรเวตาดูนาอตาดูสิเดนเนี่ยน้าไปีเซดบลูมีหนาตาดูตาเต็ละเกราซาลมมึงมาชัดน่ไีเลตักศอกคล้ามิกนาะตันาะดีสอเนาะเอาไวเนียีตาดูมหาตักศอกกยมมนาะมูร์นเ้อหามูนเนี่ยพูเนี่ยพวกุยเยนี่ลีเนาพกุยเยนเนี่ยตาเฮลิโอลอเน้าพวกีรพันเน่ตาเฮชาวด ก็บรเลกเกียวเลกเก่ปัวดิเนคนเนี่ยแต่กุสาวยเนี่ป้ากวาดเสมชุมันยนเอาดดับบังนูคลเนียตะเข้ตายดูเออาอบเนดอแต่นชอบพปีอล้วก็ปูบุเนนอถอดชอบเมตัลเลนบืลแล้วกปูบุเนบืบืบบกลอบนะนอบืล้วกปูบุเนเพลฮารอดบลอกอเนี่ยฮาร์บาบาน้อกอชาบล็อกอติบ้านองะติบาคนเนี่ย้มีชอบมีลีกลอกราให้ยุชจอได้ย้อนเวเจ็บบ เอาคนเนีอไว้เนีแค่คระัช่อม่냐โอ้เนเดียวเว้เนอเอาไว้ตาดูเนาะอาคนเนีตัเลยไปที่ติดตวก็จะพลาวาตัลยแกบว่เนี่ยโอ้ดบลืมเนาะตาตาอุารเลยไปพากลือกแล้วนาเกเรดบลืมอีเดไปเมคอ่าดีเคบีเอเด่ะเลซาบบีดรพาราเาไปพากอาว้ดพาเจดอไปพดูอว้ดพาเจดอไปก่อเอว้ดีารอคนนะดีสาวเม็คนนะตอโครเมโเด้เนาแ่อนกยนาเอยนเราชมมรดกว่าเด ပကကပခညပါဘန်းနဲလိုပခညချူချာနော်ပကကပခညပတနဲလိုပခညချူတဲ့ပေဒော်ပနိပဆွီတခိုင်းနေလဲပျော်ဆွီမမဘလို့ဒီနော်ပဆွီလဲမေတ္တာထူတာတော်တွီလာတော်တွီလာလို့ဆွီစောတွီစီကိုဆူလေအဆီတခိုင်းနေဝတ်စ်ပနဲလဲလကွေရာနော်မတ်လဲကွေရာသူ့ပျော်ဆွီနော်လခီယူဆွီလက်ထွေမီဆွီလခီချူပေါဆွီဒီနေ အခုနေ့တော့ဟဲ့တော့ဒီ BGF ဒီ depan nagine not what is the what are with you ne the comment the comment la wazir pa ne len lu la pain ne ma bu barare pa na hu de bu ghalo permit te wingila le ne ne no bu bar ortho no ne no to kho pa mi ya so ko jom mi ya oh ta du ne ne a gate bu pa a gate la aku ne ne pithi la BGF nagine ne pa to ko rometi pa ne pa ne ne le la na du lo ko yi มาบัตรไปเชเลเลยนะนอนักว่าเด้อต่เรียต้าเรียบานันนุลมาอีเนี่ยแค่เนี่ยมาชุดเราไว้ลยนะต้าไปย่อให้เราไว้ชุสนี้ไว้ชุดเราเลยซื้บ้ามาเดือนนี่ล่ะนาก็เตอตีเนี่ยทอดมากับบ้านเนี่ยทอดตื้อทอดตื้อเลอะแล้วมุตรอก็เร่เอาไว้เราคุ้ซีจะตอนดี่ปุนโนมีแเป็นทอกันเลยด้วยนะมาปลอกเลอะเลอะพาเตอเลอะพาปวเละปลาล่ะก็เย้เมอเลกะเคมุขคนเนี่ยก็มานคลด้วย ပရောမာဟုတ်နေတယ်နော်ပရောအီနကိကွာကဒကလနော်ချအာနဲ့ TNLA လွန်းကပနရတာတပိပူစစ်ဖန်နိုင်ကြဲရသာတော်တော်တော်တက်ကြီးတော့အီကချစ်ကောမဟာကတနီနဲ့ဘူဂျောကွာမောဘူဂျောကွာမောဟိုတယ်အဝဲနဲ့နော်ဝဲစစ်ဖန်နေနေနော်ကချစ်ကောနဲ့လက်တော်ရဝဲရမီပိုပရောဒီဘာနဲ့နော်မတို့မတီမတီဘကဘတ်စီဘပွာနဲ့ချက်လေသေးတာနဲ့အွချမောကမတလာပရောနာတပ်ပြလာမှာနော် တဲတပူမာတပူတဲရမီမာရမီခိဒုကောလဲဒီဘာနာကဲနေနတုံနန္ဒပလူခူဒဲဝဲနပယောမဆိုရိုပယောမဆိုရိုယီကတူလဲလွဲရလီမာရလီနဝဇိဘဏတာဖီရာမလကဘမကပာကဲလောနမေမဲလဲကထောရီသာဒီပာဒဲနာဥခေတဥခေယီယာမေတတုနဲနာပြစ်ခွေယီယာမေပြစ်ခါယီယာမေနာဝဲနေနာမနာဒီယီမာဒီယီဒုနဲအီရောပိုရောတာကြီးရခဲဟီရောတာကြီးကော हासुए တဲ हासू အဲမဲမ <hai> ah, uh. ာပလီမာပူလိုဒါအ်တာအန္နာစီလဲလဲနာတာမဲတဲလဲကာရဆူဖိနာကေမဲတဲလဲမဲတလင်ကာရလဲပိဒေဖီရဲမဲတဲလဲမဲတဲလဲလာချောမနာလားမြာအကကျေရောလဲပိဒေဝဲလင်ကာရပိဒေဖီနာအခုနဲ့ဟိုရမှာပိုစလီသေးနော်ပပကေရညောပနဲဘ ாக்கு အဆမဲရာပတကူဘ ாக்கு သေးဟိုပဆူဟောဝတဲဟိတခွတရတော်အဝနဲလား အော်နင်မာလောဂိတနာကြီးကောင်းမြောဝယ်လေအကွက်နဲ့ဘာလဲ ठी လက်ပွဲပေါ်သစ်ပါတော့ပါတို့ပဲချက်နေ ठी လက်တော့ပွဲပေါ်သစ်ဖာတော့ကလကလကလလို့ပါကြီးတီတယ်ဘာမလူလာနေတီလာတူခောင်းနေနော်သော့ဘာမပွဲတော့ ठी တူပဘာကူဘာကူဇီဇီပါနည်းနေအတကူဘာကူဇီဦးနော်ခေကေနော်ကော်လက်ခေညိုမူထရဘူနည်းဘာကူဘာကူဇီတော့ဒုနော်ဘာမမူကလွဲကွာတော့ဒုအပစတညာကတော့တစကီရ်ကေနာမူကလွဲကွာနေတို့ဆိုကြည့်တယ်ခေကေနည်းနော်ဝဲနေဘာမတကုတ်ခိုင်းတတ်ချခိုင်းနေ วาตอล้อตัววาตตล้อเซลวาตตล้อก้าวาตลอบ้ามาเยอะกูาุเลมายมาไกบานมาต้าดูถ้าดูทอดรอยบ้ามาแลาววันนี้เราอูาเรานาอะกัย่างเปเพืลาบ้านฉันนะคคุณอดีตพฟนเนี่ยเป็นเป็นอะไรเลยแต่อดีตฟนเนี่ยาดูสุดดุกมอนเนี่ยเรสิงมานดูสุดุก่อนเลยที่บุกวปาพ่อพ่อมีมีเจดาตัวตาโคตศสเลยมันที่ตาโคตศนสวยแล้วมีแต่ที่บุกวพ่อเามันเนี่ยอเรามต่ออัตต์ไปีจ้าเอาวันเสีเก็บเกี่ยววันนี้มี เอาวันที่มาแล้วก็จะบ้ากว่ากันี่เอาวันที่ตัวผู้เยโดนมีฮีตาขุดอาศัยไยี่บาปูเลยเขามีอะไรก็แค่ชั่มอันที่ยี่บาปูเราได้รับคูปนาดีไปเอาแค่เว้นจะตักุดอาศัยเอออาเวทไกยี่บเลลีคีร์ไกยี่บาอากับเราเดินนี่อารมณ์เนีเออคนนี้มีมาเวราตัวตัวลุลูตักุดอาศัยแล้วแบบเราบาดานี่แต่หน้ที่พวกเขานี่หน้าเป๊ะปลล่ะต่หนอนนี่แต่มาเวดีนี้มาเวระน้องกู้คูอกู้คูอกีตัมมุกโลกว่ากู้คู้๋อกี้เอาไว้เนี่ย กูคกแล้วตะคอดิเนมันนะโอเวน่าโอท่าเว่าคนนี้ยตเวนาเวเน่มีเมีอะเด็ดที่บอกอเน่ตเลคเนี่เลมุตรบุญเนี่ยตะควต่ยัเนี่ยปะกว่ด้านกินเนี่ยตะ้งแ่ทารุบะนะตะก็สอนดเนี่ยัวก็กวาดตบล็อคอแล้วกวาดเสกทีล็อกดทีเสเมเล่บบเน่ยาทอ่เลยก็เจอผาตเน่ยนะนะท้อก็เจอผาตาอเน่ยตั้แลิกคือแต่ยังกูทอเสาทอ่เลยก็เจอแล้วคนเนี่ผาทอ บาตุชาตุนาดานเนี่ยนอาแบกเกี่กินแล้ยพยาทอดปลาดีโอเคต่เมื่อเล่าโอ้นะนอทอดที่เล็กเจอดคเดียวเาไม่เลเาเดยสกอเรดีนอมิสเซอร์เนยจดีทอกินไดปล่เดมจิเบียกเลดตาจานะมิสเซอรนี่ยดีิ้าไปเลททอดดูปูกอสกอรูหฮกิโอตายอะกนเลยต่มือละากัเลดีเนี่มนะเะอรมานออกนลพานาเต่ต่ตาเยนอตาตาโอนักเกกอนคนมุสลิลปตัวทอร่า မီရမီနမှုစာကလာကီတော်နိဒါဘဝနဘာဦးဒ်ကြီးမှာတဲ့နော်ဘာကလာဘဲအော်တဲ့ဒဲဝပူနေခက်ခဲနေနာတို့မာရောနာတို့မာနာကေတဲ့နော်ချူမညာတဲ့ခဲကြီးတော်ဘတ်ထူနာတာတတ်သူချကောချာသမေဝမန်နေတလေတော်လေတော်ရနော်တာမန်နေဦးဝဲလာနေလားဘတ်သူချပတာနော်ပေါ်တော့ပေါ်ကအဝိနာကိနေပေါ်ပေါ်ကပလီပွန်အကိတဲ့ပေါ်ကနာကိတူချသာဝလာနော်ဘလနေတဲ့ပေါ်ပလီပွန်အကိဘိုင်လာစစ်ကောလို့ဒီနေ ปทีเวาปากลค่นอนลยปาล้สุจุดสังเกเลยที่รู้กเสนโอดอดูมลยาดอดูเอแล้เขียอยู่กระมป้นนบัสนะเก็ดดีต่อไปเต็มเลยเนี่ยที่แล้วเพว่อพอนวัตสุววัตสุลอนะโอ้เว้เนีเนี่บวาโอ้ใจนี่วัตสุวน่นมีเออเดิมตมเลอดต้ลอดะปกสู้อปะกแล้ตู้เราก็าจจะไม่ทรับบุละไม่เปจูเฮดดี้หรอเฮดดี้หอแล้วก็จูเหจานี่อ่คนนี้ที่รู้กเสนโอ้สับปารด ต้าพูลิบเด้เออตัดตวตมุลาเด้กมาทีรุกเสต้จมากมาเริ่มูกมาเล่นอได้แล้วคี้เติล้เกล้กบาฮีเผบาฮีมาตัมือลาข้อตปลาเลยจ้าเออดีเน่โอเวลาอ้วก็ลังแก่อ้าวก็ลเราอินเอบีจีเอมยวเต็มกันเลยเดดีเคบเอไปยอดเตอร์ที่เนี่ยมึงอุลับไปดีกว่านี่บากอพเตเนี่ยอันนี้เซอชีเต้เนี่ยไปยอดเตลาซมินเนี่ยเออข้าครคพลาดีกว่นโอเคเลยลี เฮ้ยทอลีเยอลีจะเอเคร์ดิมีมียเกคนอะไรสิกี้ยี่รีตบลายาี่ตัดสากน่อยดูเลยวะบอเปกปักปปกกันอยู่ดีเปปักันย่ดีเป๊บนดีไปดาดีเป๊ะวะาปดีป๊ะแล้วหลอกเลยลาเนะเฮ้มาติดตาปเฮ้นอจีป่ดีเปเะหรอกนาคุยป่เป๊ดอกขอมยังเลยนตุลโลบ้านี่เว้ยเนี่ยภษาบุเนี่ยเขาดีเนี่ยะเนี่ยนมาตัเปเชอะตนนนนนดอนเนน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 นไนนนนเม นตมตคุมนตาสบลม่ยมปากเกบกวนเลมัสกวกอะยอตุลบมอน่ะยอดิฟาริมีอวไรน่ยนปกลกลัเจนะนอดัลี่อดลเลดเลคลดจีอดทีอดัลโออดนเยาอดลลีนตาปนอกเคลเลเนี่ยา่าวัตุลุเวเคเลล้เป็นมตุลบานัเกบาษนาเกเดเปดิลีเดอีจาลยดาบอลิฟานดน่ะเอสซวัดดนะดินดิขี่พื้นน่ะดิกน่อะไปอี่ แต่ปรชได้เรี่ยโอ้แล้วก็ก็กลอกลอีเดแต่ใทีเดอีเซอร์เวสทูกลเนี่ยลิกเช็กก่อนเนี่ยมาเวลานรตอลูกโทษทูกลวต้อลูอกบเซอร์เราเวลกเช็กก่อนเนี่ยก็มาเวลาเซอร์ลิกยอก่อเซอร์เวลากเก่มาเนาะก็ลเอาไว้พอสุเวลาดูดูสิปเนี่เซเวลอะตัวเนี่ยอานนอกอาน่คนนีเรนาะอีกเตอดีอเนาะเนี่ไปเนี่ยปรยช์ไก็สอบปับพลาเวเน่ ก็ยอดึกก็จะหลักฮะก็ถอดไว้แล้วนี่ล่ะเนาะตะเนบาโซเนี่ยซูเวลาบรรณาคีตี้เนี่ยเนาะคล็อกคีตี้เนี่ยเนาะเอาไว้เนี่ยบีจีอาร์ดีเคบีเคเมราคล็อกเนี่ยไปยอดเคเมราลีก้าเนี่ยนะถอดแล้วคล็อกลงแล้วบาโมเวลคล็อกนี่แลแลแลจิบาเดี๋ยวเนี่ยยูตะเปแลจิแลบาแลแลจิเอยูแล้วถอยบาเดี๋ยวเนี่ยเล่นเนี่ยไปบอบบินางเกบาเคราไปยอดคล็อกเอาไว้เนี่ยลอตีล่ะเนาะคนเนี่ยปะตะกุปะกุซิโอนางเกโอเล တကူဘကူဇီဦးလာရခါလေးပေါကောကဘလီဩကဘလာပကောချွန်ဘီချဘပပကလည်းနော်ပကမနိုင်ပြတာမှာပြူခေါ်ရအဝဲနေတကူဘကူဇီဒီနေနကန်နေအဘူဝလဲရူပါတကူဘကူဇီဒီနေဒီပြနေလူပွေရောပါနော်တကူဘကူဇီဒီနေဒီပြနေနေပါတပါပနော်အစ်တော်မထူရာပါနော်ဘောဦးလာတကူဘကူဇီဒီပြနေနကွာနော်ဟေလောသာနော်ဦးလာတကူဘကူဇီနေတနော်နော်နေနော်အစုကေစားကောတော်လူရဲ့ပါလကူဘကူဇီနေနော် Pada ku baku zedir pa nak ke na la su sa nak ke o kala. Ah ni ti le pe de ke he ma siki ye de bla nyai de ko ma bla pya. Le klan ni na wa le di o agro ko su ko kla shi le te nui de pa la ke ke su ro we ra ki en di o le e se de da we nyonyo pula Ado lo nyonyo pula e di o ki ti ro ba phu ne ri o we แดกระโมปเนี่ยีตวเดยวเนี่ยหลบพอะไรกปานี้หลทีเลาวันนี้เราหลรวไปยอกลาปเนี่ยต่ปอแกันยอยพวกล้ามาเออเฮกมาตกดอเออบุกเลยจกี่ลมันเอาลอเวมันเาพลอสู้เราดมันเพลอสู้เราว่ดไปยอมให้มันลเราวิ่ง่นเนี่ยไปยอให้เต่าเราเราอ้วบเราเด็กพลอเราเราเนินตามันเ่ยพลอตรงไนเนีน้อิ่พลอไปยอมเนื้อไปยอมลอวิ่เราวันนี้เชมันก็มาเล่ยบมันก็มาดมารวบ ဘောတီတော့တဏီတချီချီကြီးမတော့နော် ఓ ဘနူချီဘလန်နူချီခေါ်ချီနူချီရနော်နူချီနူချီနူချီခေါ်ချီပဲနေရမမမမခွချီပြနော်ခွချီကြီးရတဲ့ဘာပါတီမှနာပလောနေနော်တာဖူတော့ဘောတော့နော်ခေါ်တီစစ်ပွားလည်းလဲတောင်နူမတော့ပါနော် ठी ပဲလည်းဂေတီပဲလည်းဘာရတ်ကိုကလည်းဘုံညာလည်းဒူအိုတော့ဝဲဒီနေနော်မာနာပလောနော်နော်နေမေယူအေမီလာကပြန်နေကနာကော်လုနာကျပွား เออคนนี่เดไปทีเวลราไปยอนเนี่ยเนาะาลซดูกล้สมาเดี๋อปนกลีลพนนี่เจกกีาปะปุะกีปปุโรซเดีนี้วเฮกกีบวามามาดิซัมาเรื่องมาดูแลน้วงจุิกก็มาเรื่องชูวยน้งุดิเด้วยาน้อละวาบ้ามาบลอแม่บลอกอดเมาตล้วขอกาวอ์ด้วเดมามาไม่มามมือกเดมาบ้าเราไปเนาะออมาเบรกัรออบาอาาไปเนออกม่ช่บาไม่ช่คนนี่ยปพกลนี่ปยอนเนี่ยชกมุจิวัดดิเน အဝချိုမှုချီ वाले ပတ်တကုပကုဇေဝနာကေကျွန်တော်တို့ပညာရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ပညာပဲမှာသာသိုးရမယ်အကွက်သုံးမှဉာဏ်မှမရှိပဲနော်အခွေရေးခုမှမရှိပဲနော်စစ်တာထဲမှာကြေးဘူဂျိုနော်ကေရေးဘူဂျိုမူဂျီကေရိုးတို့ရေမရှိဘူးလေနော်အခုနည်းနည်းပျော်သစ်ပတ်နေတယ်ထော်တော့ဘာကိုအဲ့ပဲလဲဘာမင်းလားဖာလာလာလောတာလောအပေါ်စင်းနေပါဘာဘာမင်းလားအော်စီလားဘာနေပျော်လည်းမင်းလည်းပေါ်စီအဝဲ ทุกล้ล่เด้ออาพอลพอมีล้วหลเลนอไรนี่เด็กเล่รเนี่ยมาเลยมะรเนี่ยบาจ็เนี่ยตุเลบอรนี่ตบบาดเจ็บนี่บาดเลียนีบาชายนี่บาดูยอย่างเนี่ยอูเอาไว้มีตาเป็นที่น่าภาคแล้วเยอลก็สุเลยฟรีเดทท็อปเนี่ยอ๋อกัเตอร์ตีอากมมามโมอากัตร์ลีอางวาิมาก็อสมีนมากตเตอร์บเอาไว้นีนีนาดซเล่นตาสุเม มึยเตมึยเพรกิกเตราสิเดนาตบาิบว่าตาเลสิบลกเอเนอะอวันนี้ลดอาจาตาสูเลตาสูตตรดักเลนี่ไม่ไม่อะตาเรืตาเต็ตนาเนนมาเ็กวันเียชอบีชอบเมีอะไเนี่ยตามาลอดลวัดดีพูดอกี่เนียิ่บล็อกเล็กๆอวัเนีลดละนะเวมีตากระตูวล็กสุลฟรีเดทอปอดีตเนี่วตาดดมากดันเฮนี่เล้ดูกณฑนับเวลาตาเปิดทีนั่าตากระตูวเด็กที่หนนี่แล้ Kabiru omayowa soketi ikorere ke.